สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมใน cast เกม Dragonball Legends ครับผมนะ ตอนนี้ก็มี Gasha ใหม่ Legend Rising ครับผมนะ ซึ่งจะมีตัวใหม่คือ Cooler Final Form Zamasu แล้วก็ Bojack นั่นเองครับผมนะ ผมไปนั่งรวบรวมคริสตัลอยู่ตั้งนานผมนะ 2,000 คริสตัลไม่ได้ไปเลยนะ นี่ไปนั่งเก็บนั่งอะไรมาใช้เวลานานอยู่กว่าจะได้เปิดนะผมนะ ซึ่งตอนนี้มันมีอีเวนต์พิเศษผมนะ ถ้าเกิดท่านเปิดที่แบนเนอร์นี้ท่านจะจากเดิมที่ได้ Z Power 600 ท่านจะได้ 999 เลยผมนะทำให้ท่านสามารถอาจจะได้ดาวได้เร็วขึ้นครับผมนะ โอเค งั้นก็มาดูความสามารถของตัวละครใหม่แต่ตัวดีกว่าว่ามันน่าเก็บไหมขนาดไหนครับผมนะ โอเคมา feature character ตัวแรกก็แน่นอนครับผมนะ Cooler Final Form สุดเท่ครับผมนะ ที่อยากได้ไม่ใช่ความเก่งหรืออะไรหรอกนะ แม่งเท่ <laughs> ตัวแม่งเท่ก็โทษครับผมนะ ดู detail หน่อยเป็นตัวสาย strike ครับผมนะ strike ที่นำมาเชียร์แต่ว่าพลังโจมตีสูงถือว่าสูงมากนะ 82,000 เนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ อยู่ใน tag Transform Warrior และก็ Lineage of Evil ครับผมนะ ก็คงเป็นทีมฟรีเซอร์ส่วนใหญ่แล้วน่าจะเอาตัวนี้ไปทำทีมฟรีเซอร์มากกว่า ซึ่งก็จะแย่หน่อยผมไม่มีฟรีเซอร์สีเหลือง tier Z ยังไม่มีเลยแม่ง <laughs> ยังไม่ได้เลยครับผมนะ ความสามารถติดตัวคือ I'm the strongest in the universe ครับผมนะ เมื่อใช้ความสามารถส่วนตัวจะสามารถเรียกท่าไม้ตาย Atomic Supernova ได้ครับผมนะ ก็เป็นความสามารถเรียกท่าไม้ตาย แล้วก็ Z Ability ก็จะเพิ่มให้กับพวกสายฟรีเซอร์ทั้งหลายบวก 22%บวก Base Attack ครับผมนะ Strike Attack โอเค Ability ติดตัวคือ Call of Evil ผมนะ เมื่อตัวละครนี้ลงสู่สนาม ถ้าเกิดว่าเราในทีมเรามีทีมตัวละคร Lineage of Evil หรือว่า Freezer อยู่แล้วก็จะเพิ่มความสามารถบวก 40 damage ลบ 5 ค่า Stamina ที่ใช้ในการใช้การ์ด Strike กับ Blast แล้วก็เพิ่ม 25% ในการที่จะเพิ่มคีย์ครับผมนะ ดังนั้นตัวนี้ต้องเล่นกับ Freezer ถึงจะคุ้ม <laughs> ซึ่งผมไม่มีแม่งเอ้ย Cold Heart Family อันต่อไปล่ะ ก็ถ้าเกิดมีเพื่อน Lineage of Evil เช่นเคยตอนที่ตัวละครนี้ถูกสวิตช์กลับเข้าไป Standby จะบวก 35% damage ให้ครับผมนะ แล้วก็บวก 30% Critical ก็คือต้องฟรีเซอร์ <laughs> ต้องฟรีเซอร์อย่างเดียวเลยจริงๆเนี่ย แม่ง ผมไม่มี จะแย่หน่อยตอนที่ผมไม่มีฟรีเซอร์เนี่ยแหละ อ่ะ ผ่านไป ต่อไปซามาสู่ครับผมนะ มาดูว่ามันสายอะไร มันน่าจะเป็นสาย มันสายผสมผมนะ Strike แล้วก็ Blast ซึ่งน่าจะเป็นสายแทงในตัวนี้เออ มี God Key Future Regeneration ผมนะ Regeneration ส่วนใหญ่จะเป็นสายแทง Main Ability Traitorous God เพิ่มเลือดให้กับเพื่อน 25% Cancel Downgrade Attribute หรือสถานะติดลบต่างๆครับผมนะ แล้วก็รักษาทุกสถานะ โอ้ รักษา 100% แล้วก็ยังเพิ่มเลือดให้เพื่อนได้ Main Ability นี้ไม่ธรรมดาผมนะ Z Ability คือเพิ่ม Tag Future Strike Attack โอ้ น่าเล่นกับสาย Future ดิ เออ โกฮังอนาคตโกคูแบ็กแล้วก็ตัวนี้ป่ะ ผมว่าน่าจะเป็นทีมที่แหลมน่าดูผมว่า Unique Ability Immortal Body Restore 10% of damage received after enemy attack is over หลังจากศัตรูโจมตีเสร็จแล้วเราจะเพิ่มเลือด 10%ครับผมนะ โอ้ เพิ่ม 10% HP แล้วก็ลบ damage ที่ได้รับ 40%จนกว่า combo จะจบตอนที่เปลี่ยนตัวมาเป็นตัวนี้กันแทน แล้วก็เพิ่มเลือดตัวเอง 20%ครั้งหนึ่งตอนที่มันเป็นศูนย์ก็คือสามารถที่จะตายแล้วก็ยังไม่ตาย คล้ายๆกับเบจิต้าเขียวครับผมนะ แล้วก็ยังลบ damage ถ้าเกิดส่งมันมากันตอนที่เพื่อนโดนโจมตีอยู่แล้วส่งมันมาขวางแล้วกันจะลด 40%ตัวโคตรแทงเลยนี่หว่า Utopia Beginning บวก 30% Damage Inflict สำหรับพวกนี้ไฮบริดไซยันกับไซยันครับผมนะ ก็คือตัวนี้จะตีแรงกับอีก2ไซย่าแล้วก็ลูกครึ่งแรงขึ้น 30%โอ้ ตีแรงต่อไซย่าแล้วก็แทงดี ตัวนี้นี่แหลมมาเนี่ยทำเล่นไป แทงโหดมากครับผมนะ นอกจากแทงโหดแล้วยังเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้ง โอ้ ซามาสุอมตะครับผมนะไม่ธรรมดา ตอนนี้ผมว่าผมประทับใจซามาสุมากกว่าคูเลอร์ <laughs> ความสามารถโดยรวมนี้มันน่าใช้อะเออ ต่อไปก็โบแจ็คครับผมนะ โบแจ็คนี่สายอะไร สาย Ki Blast ครับผมนะ สายปล่อย Ki Blast อยู่ใน tag Transforming Warrior ความสามารถอะไร Main Ability Elegant บวก 30 Blast Damage จะใส่สถานะ downgrade ต่อศัตรูทุกตัว สถานะก็คือบวก 35% Blast Damage ที่ได้รับ ก็คือศัตรูจะโดน Blast Damage แรงขึ้น 35%โอ้ ติดสถานะโดน Blast Damage แรงขึ้นโหนะ และมันก็เพิ่ม damage ตัวเองด้วย และศัตรูก็จะโดนมากขึ้น กลายเป็นว่า 65%โดยรวมใช่ไหม ถ้าติดนะ <laughs> น่ากลัวจริงๆ แต่ว่า 10 timer เขาผ่านไปแล้วเท่านั้นถึงใช้ได้ Z Ability 2 คือ Saga Movie Hero เพิ่ม Blast Defense ในตัวนี้ก็เหมาะกับการเล่นทีม Broly ผมนะ Saga Warrior แล้วก็เพิ่ม Blast ซึ่ง Broly ไอ้ Broly ใหม่อ่ะ ไอตัว Super Saiyan Broly ใหม่สีม่วงอ่ะมันสาย Blast นะ ถ้าเกิดตัวนี้มาใช้ท่าแล้วก็ Broly เข้ามาแล้วใส่ต่อเนี่ย มันจะแรงขนาดไหนวะเนี่ย ต่อไป Unique Ability Galactic Trouble Maker ผมนะ 40% Blast Damage ใส่ Super Saiyan โอ้แรงขึ้น Super Saiyan โอ้ แล้วก็เพิ่มเลือด 50%และก็ 40% Blast Damage ใส่เข้าไปอีก ตอนที่เพื่อน 2 คนล้มไปแล้วจะเพิ่มอีก 40% Blast Damage ยิ่งเพื่อนตายยิ่งแกร่งขึ้น ตอนที่เหลือคนเดียวเดี๋ยวว่างั้น เออตัวเหลือมันคนเดียวมันจะตี Blast แรงมาก บวก 30% Own Ki Recovery แล้วก็ลบ 10 to own Blast Art Code ตอนที่ 2 ศัตรูตาย ถ้าเกิดศัตรูตายไป 2 คนปุ๊บเหลือตัวเดียว ไอ้นี่ก็จะเพิ่มคีเร็วขึ้น แล้วก็ใช้การ์ด Blast ได้ง่ายขึ้นลบ 10 ก็คือจะใช้การ์ด Blast ใบละ 20 ไอตัวนี้มันสาย Blast All เลยเนี่ยไอตัวนี้มันก็น่าสนใจนะเออผมไม่ค่อยสนใจตัวมันหรอกโบแจ็คแต่ว่าความสามารถมันก็น่าสนใจตัวหนึ่งไงเนี่ย Blast Attack Up Blast Damage จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนการ์ดที่ใช้ไป โอ้ สูงสุด 70%ก็คือถ้าเกิดใช้การ์ด Blast รัวๆก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆ เออ ไม่ตามจำนวนการ์ดที่มันใช้นับรวมเลยเหรอ ใช้ 5 ครั้งบวก 40%ใช้ 10 60 ใช้ 15 70 ยิ่งใช้การ์ด Blast รัวๆยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ เอฟเฟกต์ reset หลังจากที่เปลี่ยนตัว อ้าวเหรอ โอ้ย งั้นยาก <laughs> เอฟเฟกคือจะเริ่มใหม่หมด คือแล้วเองจะปล่อย 15 ครั้ง Blast โดยไม่เปลี่ยนตัวละครมันจะเป็นไปได้หรือวะมันเป็นไม่ได้หรอก <laughs> มันยากเกิน ต้องโปรจริงครับผมนะ ต่อไป Goku Black ตัวนี้ก็มีอยู่แล้วผมนะเรารู้กัน Cooler ตัวนี้ผมมีแล้ว แล้วก็ Trouser มาใหม่ผมนะ Extreme Trouser ตัวนี้น่าจะเป็นสาย support แล้วมั้ง ความสามารถคือ draw special card แล้วก็เพิ่มคีตัวเอง 40 โอ้ ก็โอเค บวก 35% strike damage 15 time ถ้าเกิดว่ามีคูลเลอร์อยู่ใน Battle Member อ๋อ เพิ่ม damage ตัวเองถ้าเกิดมีคูลเลอร์ในทีม require 10จะว่าไปนี่ก็ Lineage ใช่ไหม อะ เอ้า เอ็งไม่ได้อยู่ tag Lineage อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ ถ้าเกิดมันมี tag Lineage of Evil นะ ก็น่าใช้กับตัวคูลเลอร์อยู่ แต่มันไม่มีเนี่ยดิ <laughs> จะน่าใช้ไหมเนี่ย แต่ว่าบวก Strike Attack Saga Movie น่าสนใจใช้ได้ ความสามารถติดตัวคือจะทำให้ศัตรูติดสถานะ Attribute Downgrade 30% Strike Damage Receive สำหรับ 15 ครั้งตอนที่ character เข้ามาในสนาม จะโดน downgrade แล้วก็ทีมคูลเลอร์บวก 30% Attack Strike เมื่อ character คูลเลอร์อยู่ในสนาม ก็คือเพิ่มพลังอย่างมากถ้าเกิดมีคูลเลอร์ในสนามผมเนี่ย งั้น <laughs> โอเค งั้นเราก็รู้ความสามารถของแต่ละตัวแล้วก็ถึงเวลาเปิดกับผมนะ ผมเปิด multi ได้ 2 ครั้ง มันมี Gasha ธรรมดาด้วย แต่ว่าถ้าเราจะเปิดต้องเปิดอันเนี้ย เพราะถ้าเกิดได้มันมาก็จะได้เป็น 999 ถ้าได้นะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ไอเนี่ย <laughs> ก็ไม่มีประโยชน์ที่ได้ 999 ถ้าเกิดไม่ได้ตัวมันมา อ่ะ มาลองดู เผื่อดวงจะดี เพราะว่าเกมนี้ผมเปิด ผมก็ดวงดีเรื่อยๆนะ มาลองดูกันก็แล้วกัน <laughs> มา รอบนี้จะมีดวงอยู่ไหม ไม่โหลดไม่อะไรอ่ะ ด้านซ้ายไม่โหลดเลยผม skip เลยนะ ไม่ได้คูลเลอร์ไม่ได้อะไรใหม่แล้ว skip แม่ม ดูดิโอ้โหแล้วโอ้โห กากเดนมาก แต่ตัวที่ได้มา มันจะดีไหมเนี่ยไปเปิดธรรมดาได้ไหม ไม่เอาเยอะแต่ได้ชัวร์ได้ไหม <laughs> ดูดิได้แต่ตัวอะไรมาใหม่เลย เมื่อกี้ไม่โหลดข้างซ้ายผม skip เลยไม่ต้องลุ้นหาอะไรเลยไอทีหมดแล้วเนี่ย อุตส่าห์นั่งเก็บมาทั้งวันนะเว้ยเห็นใจกูหน่อย เออโหลดแล้วโอเค มา ได้ตัวใหม่แล้วปัญหาคือเป็นตัวไหน มันน่าจะเป็นตัวใน banner แหละเพราะผมว่าผมเก็บได้ตัวเก่าๆได้เกือบครบแล้วมั้ง ไม่มีอะไรหน่อยเลย ยานเยินไม่มี ดาวก็ธรรมดา มา โอ้ยภูก็ธรรมดาซุปเปอร์ไซย่าไม่แปลงร่างไม่หาอะไรหน่อยเลย มันไม่อะไรเลยว่ะท่าน แต่ผมได้ตัวใหม่ตัวอะไรอ่ะ เอ็กตีมอู้เฟกเอาได้ตัวอะไร ซามาซู let's go ผมว่าผมต้องทำทีมอนาคตแล้วว่ะผมได้โกฮังซามาสุและโกคูแบล็ก let's go เฟกเอาครับผมนะ เปิดมาแอนิเมชันไม่มีหาอะไรเลย แต่ได้ซามาสุครับผมนะโอ้แม่งเนียนจริง มันเป็นตัวละครที่ผมสนใจที่สุดแล้วในบรรดาตัวใหม่เห็นความสามารถมันนี่เป็นตัวแท้งที่ดีในทีมอนาคต เสร็จเลยครับผมนะ โอ้ต้องทำทีมอนาคตละมั้งเนี่ยถ้าอย่างนี้ เอ้ย แต่ต้องมานั่ง train กัน อยากได้ใหม่ด้วยถ้าจะทำเสียดายไม่ได้ใหม่ ตอนเปิด Gasha โกหัง นี่ไงได้999เลยผมนะ โอ้โห เรียบร้อย Limit Breaker 4ดาวคริน พิโกโล3ดาว เดี๋ยวว่าผมนะ ซามาสุโอ้ เย่ก็คือ3ดาวเลยดิ เพราะมัน999ไง เลยจั่วรอบเดียวแล้วได้3ดาวเลยใช่ไหม เอ้ แหลมเป็ดครับผมนะ โอเคผมนั่นคือการเปิด Gasha ใหม่คูเลอร์ไม่เกลียไว้ผมได้ซามาสู่ let's go แต่ว่ากว่าจะ train กว่าจะอะไรเสร็จคนอีกสักพักใหญ่แต่ไม่เป็นไร โอเคผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานที่ผมถ้าเกิดใครอยากดู part ต่อไปไว้ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อน goodbye and good night
เฮ้ยพวกนายรู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆ แล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม Facebook Page /Bankgarmo Game Caster กันได้แล้ว รีบมากันซะนะ ถ้าใครไม่มาแล้วก็ ฉันจะไปตามหลอกหลอนถึงบ้านเลยรู้เปล่า ดังนั้นรีบมาซะนะ รับรองว่าความหวังมีอยู่เยอะมากเลยที่โน่นน่ะ